วันนี้จะพาไปเกาะเกร็ดกันนะครับ ที่จังหวัดนนทบุรี ก็ตอนนี้ก็มารอเรือข้ามฟากครับ พอเข้ามาถึงก็เดินไปที่ตลาดนะครับ ก็จะเป็นตลาดในหมู่บ้านนั่นแหละครับ ชาวบ้านก็มาขายของกันเอง ที่นี่ร้านคาเฟ่เยอะมากครับ แล้วก็มีร้านอาหารริมน้ำเยอะเหมือนกัน แต่วันนี้ผมเลือกที่จะไปเดินตลาดในหมู่บ้านครับ ก็จะมีขนมของกินเยอะแยะมากมายครับ ก็เดินไปเรื่อยๆครับ ก็ไปเจอร้านขนมไทยครับ ที่เขากำลังปั้นกันเอง สำหรับใครที่ชอบกินขนมไทยก็ลองมาที่นี่ได้ครับ แล้วก็เดินไปอีกเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะมีร้านขนมไทยอยู่หลายร้านเหมือนกันครับ ซึ่งแต่ละร้านก็อยู่ติดๆกันเลยครับ แต่แล้วก็ไปเจอร้านขนมไทยร้านหนึ่งครับ ร้านนี้แหละครับ เป็นร้านที่ขนมมันสวยมาก ร้านขนมไทยร้านนี้ก็มีคนมาซื้อเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ แล้วก็มีขนมดอกจอก แล้วก็มีขนมแผ่นอะไรไม่รู้ล่ะครับ มากมายเลย และที่นี่ก็ยังมีร้านเครื่องปั้นดินเผานะครับ ที่ชาวบ้านเขาปั้นกันเอง แล้วก็มีนักท่องเที่ยวไปปั้นด้วยก็มีหลายคนอยู่ครับ ก็ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ